สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาดูงานเกษตรนะคะ ที่บ้านแกใหญ่ หมู่หนึ่ง ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรามาเจอ พริกนะคะพริกพิเศษนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเป็นพริกด่างนะคะ เราไม่เคยเห็นนะคะเพื่อนเราเพิ่งเห็น สวนนี้เป็นสวนแรกนะคะที่กำลังเพาะพริกด่างอยู่นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี งั้นเราไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้เรา มาเจอในสวนของคุณพ่อเดี๋ยวเราถ่ายพริกด่างก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเราค่อยทัก เจ้าของนะคะ นี่นะคะ พริกด่าง เป็นลูกแล้วสินะคะ เคยเห็นกันไหมคะอันนี้แอดเพิ่งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะพริกด่างนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายไม้ด่างของคุณพ่อคุณพ่อคะ
ครับ
สวัสดีค่ะหนูมาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะพ่อ
ครับผม
เอ้า ทำไมมีพริกด่างนี่ไปที่ไหนไม่มีนะคะนี่
โอ้พริก โอ้พริกด่างเนี่ยส่งเอ่อส่งมาจากกระบี่ครับพอดีผมเป็นคนเล่นใน ไม้ประเภทหมากผู้หมากเมียนะ
หมากผู้หมากเมีย
แล้วก็ ครับ
โอ้
คือไม้ประดับหมากผู้หมากเมียก็แลกเปลี่ยนกัน
อืม
ก็มีท่านผู้ใจดีท่านหนึ่งแก ไอ้ส่งหมากผู้หมากเมียมาแล้วก็แถมเม็ดพริกพริกด่างมาให้ ก็เลย
เขาแถมเม็ดมา
แถมผลนะครับผล
แถมผลพริกด่างมา
ครับผมสี่ห้าผลก็เลยเอามาเพาะดูก็ด่างยิงอ่ะ
ด่างจริงใช่ไหมไม่หลอกใช่ไหม
ครับก็ใช้โอกาสนี้ขอบคุณทางท่านที่ใจดีจากจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นพริกด่างนี่มาจากจังหวัดกระบี่
ครับผม
ว้าวเพื่อนๆพ่อคะพริกพริกด่างนี่มันเป็นยังไงพ่อมันมีรสชาติยังไงเอา
เหมือนเหมือนกันเหมือนพริกทุกอย่างเลยครับก็คือเผ็ดเหมือนกันเพียงแต่ว่าใบมันด่างมันเอ่อผลมันด่างแค่นั้นเองครับ
ก็มันเป็นพริกขี้หนูว่ะ
พริกอะไรไม่ผมไม่แน่ใจนะครับก็ผลมันก็จะ ประมาณเนี้ย
พ่อลองเด็ดให้หนูสักลูกได้ไหม
ได้ครับได้ครับผลก็ด่างครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับผลด่าง
ขอเสียดายนะคะเพื่อนแต่ว่าเอ้าเห็นไหมครับเพื่อนๆ
ก็เผ็ดเหมือนกัน
พริกนี้ด่างทั้งใบ ด่างทั้งลูกนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เอามาจากจังหวัดกระบี่นะคะว้าวเพื่อนๆอันนี้ลูกสุกของเขานะ เนี่ยมีสุกด้วย
เน่าเน่า
มันเน่าเหรอ เน่าใช่ไหมพ่อ
ครับ
เขาให้มากี่เม็ดนะกี่ลูกนะ
สี่ห้าเม็ดเอ่อสี่ห้าลูกนะครับ
สี่ห้าลูก
เขาแถมมากับไอ้หมากผู้หมากเมีย
หมากผู้หมากเมียอยู่ตรงไหนหมากผู้หมากเมีย
เอาอยู่อยู่ในซุ้มนู่นนะครับ
ซุ่มนู้นเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จพ่อพาหนูไปดูหมากผู้หมากเมียนะคะพ่อนะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มีอะไรด่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เขาแฟนเขาเป็นคนปลูก
แฟนเป็นคนปลูกอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
สตรอเบอรี่ครับ
อืมเพิ่งลงเหรอคะพ่อ
สตรอเบอรี่ที่ผมแต่ก่อนผมลงนู่นเขาให้มาต้นสองต้นผมก็เลยเอามาเพาะขยาย
อ๋อก็เลยอันนี้เน้น
มันก็ขยายง่ายอยู่อันนี้ก็ถ้า
ถ้าใครอยากชมพริกด่างก็ต้องมาที่นี่ที่แรกใช่ไหมพ่อนี่
ครับก็
ในสุรินทร์หรือเปล่าเพิ่ง
ในสุรินทร์ครับก็เพิ่งเพิ่งเบ่งเข้าไปหลายๆเจ้าอยู่ตอนนี้
มีหรือเปล่า จ้ะอ๋อเหรอเหรอคะ
ก็เพาะได้
แบ่งนางด้วยนะพ่อนางจะขอสักต้น
ครับผมได้ครับได้ครับ
ค่ะเอาปลูกไว้เป็น อะไรปลูกไว้ดูนะคะเพื่อน ไว้ดูไว้ชมกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะสวนของพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะดูลืมอ่ะ
ประคองเกษมสุขครับ
คุณพ่อประคองกะเสมสุขอยู่
บ้านแกใหญ่
แกใหญ่เนาะเป็น
ครับ
อยู่ตำแหน่งผู้ช่วยเหรอคะพ่อ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วครับตอนนี้ก็มาออกมาทำเกษตรกร
ไม่ได้เป็นใช่ไหม ออกมาทำเกษตร
ครับ
เกษตรที่บ้านทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ปลูกพวกพืชผักต่างๆแต่หน้าแล้งเนี่ยมันก็จะยากหน่อยมันหนักน้ำน้ำเราไม่ค่อยมีก็เลย
ค่ะ อ๋อ
ก็มีบางส่วนแต่ส่วนมากจะเป็นเกษตร
เป็นเป็นชอบเรื่องการเกษตรใช่ไหมก็เลยมา
เราทำเกษตรผสมผสาน
เน้นทางนี้ ค่ะ เดี๋ยวพ่อพาไปดูหนูพาไปดูสวนประดับหนูเห็นฝั่งนู้นสวยมากเลย
ครับผมครับ
อีกอันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นไม้ประดับนะคะ
ก็เป็นไม้ประดับพวกมอนพวกคล้าแล้วก็พวกไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ พวกไอ้
อันนี้นะ เจ็ดสีหรือเปล่าเนาะ
เมื่อต้องถามแฟนเพราะแฟนเขาเป็นคนปลูกผมส่วนมากผมไม่ค่อยจะ
เออนะคะ อันนี้ เราชอบแต่พริกด่างนี้นะคะแล้วก็มี อันนี้ก็
ไอ้ เดลี
เดหลีด่างนะคะเพื่อนๆก็มีเดหลีด่าง
ครับ ครับ เดลีดาก็มีไปเรื่องไม้นาดาง
นี่ มีเอื้องนาด่างด้วย เอาดูใกล้ๆเลยนะคะเพื่อนๆไม้แปลกๆนะคะวันนี้เรามาไม่เสียเที่ยวเลยนะคะ เรามาชม แล้วก็มาเจอพริกด่างนะคะได้ลูกเดี๋ยวเราเราเราชิมดูไหม
อันนี้พวก ครับลองชิมดูนะ <laughs> เผ็ดนะครับเผ็ดเหมือนกัน
โอ้
สุดเผ็ดเลยแหละ
เผ็ดจี๊ดเลยเพื่อน
ก็ไม่ได้กินหนูนั่น
โอ้เผ็ดเด้พี่น้อง
อันอันนี้ก็เรียกอะไรนะไหน เพิ่มเนี่ยให้ตาย
อันนี้เป็นกระดาษด่าง
อันนี้ก็เรียก กระดาษ
เอฟ ซี
เอาหนูช้าง
เผ็ดคักๆเลยพี่น้องเผ็ดเนี่ยครับ เนี่ย ก็มันเหมือนกับไม่เผ็ดนะคะเราก็กัดเลยนะเพื่อน เผ็ดจี๊ดเลยนะคะอันนี้
เป็นพริกนี่แหละเพียงแต่ว่ามันอะไร
เดี๋ยวนะคะพ่อเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น มีบอนด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากชมก็มาที่บ้านแกใหญ่
ครับก็มีหลายอย่าง
หมู่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ค่ะ ก็มีให้ชม อันนี้ก็ พ่อเอา ไว้จำหน่ายด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ขาย
ขายนี่ก็เป็นพริกอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้บ้าง
เดี๋ยวให้ดูอโกนิมาใช่ใช่ใช่หนูก็ลืมอโกนิมา พ่อพริกด่างนี่พ่อขายต้นเท่าไหร่
มันมันชอบผัก
อ๋อยังพ่อพันธุ์อยู่ยังไม่ขาย ยังไม่จำหน่ายนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายังน้อยอยู่เพราะว่า อันนี้อยู่ ก็เพิ่งเพิ่งจะเห็นที่แรกนี่แหละว่ามีพริกด่างนะคะ วันนี้เรามาไม่เสียเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราดูอันนี้แล้วก็ไปดูหมากผู้หมากเมียนะคะเพื่อนเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะคะ หน้านี้มันจะเน่าหรือเปล่าพี่
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเลยหน้าที่ถ้าแมงวันทองมันเยอะ
เพราะว่า ใช่
ครับ
พ่อมันสูงไหม
ต้นไม่สูงมาก
เท่ากับพริกทั่วไปใช่ไหม
ครับ
อ่า เพื่อนๆนี่ก็เป็นเป็นครั้งแรกนะคะที่แอดได้ชมพริกด่างนะคะ ก็ ถือว่าเป็นเขาบอกว่า เป็นบุญตาเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะก็ก็ คำเป็นด่างก็เป็นมงคลนะคะเป็นสิริมงคลนะคะ ทุกอย่างนะคะมันอยู่ที่ใจนะคะเป็นสิ่งที่ยึด ทำให้ใจเราสุขนะคะของพวกนี้นะคะ
มันก็เป็นไม้ประดับไปด้วยได้
ก็อยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ไม้ประดับด้วยถ้าปลูกพริกก็ได้กินลูกด้วยได้ประดับด้วยนะคะเพื่อน
ไปด้วย
เอฟ ซี แล้วก็
ถ้าจับสวนแบบนั้น
อืม
จับสวนแบบสวน
งามเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษด่าง ด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆอันนี้ด่างเหลืองนะคะ โอ้สวยนะคะตัวนี้ อันนี้พ่อกำลังเพาะใช่ไหม
ครับผมเป็นต้นเดียว
อันนี้เป็นด่างเหลืองนะเพื่อนๆกระดาษด่างด้วยนะคะ ก็พามาชมทั้งพริกด่างทั้งกระดาษด่างเหลืองด่างขาวเลยนะคะ เอฟ ซี ก็กำลังเพาะพันธุ์กันอยู่นะคะ นี่พริกพ่อก็ เดี๋ยวให้แกได้เยอะๆเดี๋ยวเราจะ มาขอแบ่งสักต้นนะคะ มีหลายอย่างเลยให้เราได้ชมนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็แวะมานะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชม ของคุณพ่ออะไรนะคะพ่อพ่อชื่ออะไรนะหนูลืมละ ฮะ
รักทอง
ประคองนะคะคุณพ่อประคองเกษมเกษมสุขใช่ไหมคะ พ่อเคยลง YouTube ไหม
ก็ลงอยู่ลงอยู่
หนูว่าหนู ได้ดูอยู่ โอเคนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ก็พามาชมพริกด่างนะคะของคุณพ่อ ประคองเกษมสุขนะคะอยู่บ้านแกใหญ่ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปของเรานะคะก็คงจะพอให้ความรู้แล้วก็ความบันเทิงให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่สนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณ ห้าพัน การติดตามนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับ การสนับสนุน จากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านตลอดไปนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วเราจะไปดูหมากผู้หมากเมียกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ